เอาแล้วนะ 3 2 1 action
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ 30 ก็เกรียนแจ๋วกันอีกครั้งนะคะ คลิปบันเทิง30 วิที่ไม่ค่อยจะเสริมสร้างสมองสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาเสกคนลอยได้ให้ทุกคนดูกันค่ะนะไม่เชื่อกันใช่ไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลย ฮึบ ค่อยๆลอยขึ้นมาแล้ว ไม่เชื่อตาตัวเองเลยใช่ไหมล่ะคะ คนอาจจะไม่เชื่อว่าเรื่องไสยศาสตร์ไม่มีจริงนะคะ คิดผิดแล้วล่ะค่ะ เรื่องพลังลี้ลับทางวิญญาณนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่
เฮ้ยโอ๊ต แขนโผล่แล้ว
เฮ้ย โอ๊ตบอกให้ลอยตัวไม่ใช่วิดพื้น งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะให้โอ๊ตมาวิด เอ้ยไม่ใช่ลอยตัวให้ดูกันอีกครั้งนะคะ รับรองว่าครั้งหน้าอาจจะแปลกกว่าเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่ใน 30 ก็เกณฑ์แจ๋วค่ะ เฮ้
โอเคคัด
หน้าบานแล้ว
บานมาก
โอ้โห เราหลุดๆแบบนี้ยังก็โอเคอยู่ใช่ปะ เฮ้ย นิก มีโครงการประกวดทำ MV สำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยว่ะ
นิกกูว่ามึงน่าจะลองสมัครนะว่ามึงทำได้อยู่แล้ว
แต่ว่าจะทำ MV แนวไหนดีอะ
แค่คิดตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออก
แต่กูคิดออก
นอกจากตอนกินน้ำปลาทางจมูกนะเว้ย
เอ้ยครั้งนี้ชัวร์ ไอเดียกูคือ พี่เราบอกว่าอาคารที่เนี่ย มี14
ไอเดียนี้มีอยู่ว่า
แต่เราไม่นึกว่ามันจะใหญ่
พี่สาวเราเรียนอยู่ที่ศรีปทุมใช่ไหม
ว้าว
เราเคยได้ยินว่า เพื่อนพี่เขาทำวงดนตรีกันด้วยว่ะ
เอ้า มากันแล้วเหรอไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆพี่กันเลยดีกว่าเนาะ เอ้าเจน นี่ไงน้องๆที่เขาบอกอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอพี่ที่ตึก9โนนพี่ขอไปเรียนก่อน
ได้ครับ
โอเคบาย
เราจะชวนให้พวกพี่ๆเขาแต่งเพลงให้ แล้วเราก็จะถ่าย MV นี่แหละคอนเซ็ปต์ศรีปทุมเจนจี๊ดของเรา
แกน้องเขาจะให้พวกเราช่วยทำ MV อ่ะแกโอเคใช่ไหมบุญ
ได้สิ น่าสนุกดีนะ
เฮ้ยมึงนั่งนิ่งเป็นคนโสดทำเหม่อเลยละ พี่เขาอุตส่าห์ช่วยแล้ว มึงก็ขอบคุณพี่เขาหน่อยสิ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจ้าแค่นี้เอง
ถ้าบอกว่าเพื่อนโสดแล้วทำไมไม่หาแฟนให้เพื่อนล่ะ
ก็เพื่อนผมนะพี่ มันก็เคยบอกผมนะ ว่าถ้ามีแฟนนะ ก็อยากได้คนที่ไปวิ่งกับมันได้ มันก็บ้าวิ่งนะพี่ ก็เลยยังไม่เจอใครสักที
สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตั้งขาตั้งกล้องก่อนนะครับ
ถ่ายพวกพี่สวยๆเลยนะ
ได้เลยครับ
เอาแล้วนะ 3 2 1 action
อนาคต เริ่มตรงนี้ โอกาสแสนดี รอให้พบเจอ เล่นเรียนรู้ ทันโลกอยู่เสมอ ฝึกจนค้น เจอ สิ่งที่ชอบเราคืออะไร นี่คือบ้านของเราที่เรียนรู้ของเราที่จะสร้างผู้นำชีวิตก้าวไกล เป็นมืออาชีพและคนสำคัญต่อไป สนุกกับการสร้างสรรค์ด้วยการลองคิดนอกกรอบแตกต่างท้าทายโดยไม่จำกัดถ่ายทอดหัวใจ ผ่านวิธีการหลากหลาย ให้ศึกษาด้วยอุปกรณ์สร้างสรรค์ที่ทันสมัยล้ำหน้าและสอนโดยตัวจริงของวงการให้เราชำนาญพร้อมทำงานจริงอย่างมั่นใจ
นิก
อ้าวพี่ปูน
เหนื่อยไหม
ก็พอไหวอยู่อะครับ
งั้นพี่ก็ขอให้เราได้ที่หนึ่งนะ
ขอบคุณครับ พี่ปูนครับ
ไม่แกสองคนจะรอดปะเนี่ย
คือถ้าผมชนะได้ที่หนึ่งผมขอชวนพี่ไปเลี้ยงฉลองได้ไหมครับ
ได้สิ
ครับผม
ต่างสดใส เปี่ยมรอยยิ้ม จริงใจ ด้วยรักและหวังดี อนาคต อยู่ตรงนี้ เราต่างรู้ดี ก้าวทันแม้ว่าโล กหมุนไว นี่คือบ้านของเราที่เรียนรู้ของเราที่จะสร้างผู้นำชีวิตก้าวไกล เป็นมืออาชีพและคนสำคัญต่อไป สนุกกับการสร้างสรรค์ด้วยการลองคิดนอกกรอบ แต่ต่างท้าทายโดยไม่จำกัดถ่ายทอดหัวใจ ผ่านวิธีการหลากหลาย ให้ศึกษาด้วยอุปกรณ์สร้างสรรค์ที่ทันสมัยล้ำหน้า และสอนโดยตัวจริงของวงการ ให้เราชำนาญ พร้อมทำงานจริงอย่างมั่นใจ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ พี่ไปถ่ายงานที่วิทยาเขตชลบุรีกับขอนแก่น เผื่อเราใช้ได้
โหศรีปทุมไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพอะครับ
อืมมีสามที่อ่ะ กรุงเทพชลบุรีแล้วก็ขอนแก่น
อ๋อขอบคุณครับ
เออ พี่เมียจะบอกอ่ะ
ครับครับ
ไอ้ปูนเพื่อนพี่อ่ะมันบอกว่า วิ่งคนเดียวมันเหงาเหงาอ่ะ ยังไม่มีเพื่อนวิ่งด้วยเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวให้เพื่อนก่อนนะครับ
ครับ อืม น้องน่ารักเนาะ
ความต้องการของใครหลายคนต่างคนค้นหาโอกาส ไขว่คว้าเพื่อจะเจอที่ไหนสักกี่คนที่รู้ซึ่งฝันอันมีค่า
อีกเรื่องคือหนทางที่มันช่างแสนไกลอีกพันหมื่นแสนต้องเดินตาม ไม่ว่ามันจะไกลสุดของขอบแผ่นฟ้าจะพาหัวใจให้เธอฝัน
โอกาสอยู่ตรงนี้รอเธอไม่ไปไหนความฝันที่ว่าไกลสักวันต้องถึงเราเป้าหมายที่วาดไว้เริ่มเห็นถึงจุดหมายเมื่อเธออยู่กับฉันเต็มที่สุดใจเดินในสุดตัว ไม่ว่าทางจะไกลเพียงใด
ไม่ว่าหนทางจะเหนื่อยแค่ไหน ฉันพร้อม
พี่ปูนครับ
อ้าว ว่าไงจ๊ะ
คือ ถ้าผมชนะที่หนึ่ง ผมไม่เบี้ยวเลี้ยงพี่แน่นอนครับ
จ้า งั้นพี่ไปแล้วนะ
พี่ปูนครับ
ว่าไงจ๊ะ
ผมขอชวนพี่วิ่งได้ไหมครับ
พี่วิ่งเร็วนะ
ผมไปทำให้ดีที่สุดเลยครับ
สนุกกับการสร้างสรรค์ด้วยการลองคิดนอกกรอบ แตกต่างท้าทายโดยไม่จำกัดถ่ายทอดหัวใจ ผ่านวิธีการหลากหลาย ให้ศึกษาด้วยอุปกรณ์สร้างสรรค์ที่ทันสมัยล้ำหน้า และสอนโดยตัวจริงของวงการ